Remembering me, discover and see all over the world. She's known as a girl to those who are free. The mind shall be key, forgotten as the past, 'cause history will last. God is a girl, wherever you are. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, whatever you say. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, however you live. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, she's only a girl. Do you believe it? Can you receive it? She wants to shine forever in time. She is so driven, she's always mine. Healing and free, she wants you to be a part of the future, a girl like me. There is a sky illuminating us. Someone is out there that we truly trust. There is a rainbow for you and me, a beautiful sunrise eternally. God is a girl, wherever you are. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, whatever you say. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, however you live. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, she's only a girl. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, wherever you are. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, whatever you say. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, however you live. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, she's only a girl. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl.
Girl.
เก็บตรงนี้ตัวนึงเก็บไปหมดเลยไอ้เจมเก็บเก็บตรงนี้ละ
เจม
เก็บ
เจมพี่ขอเกาะทรายนะ
พุ่มหนึ่ง พุ่มหนึ่งมีอีกตัวนึงพี่
เอาไปเถอะ
มีอีกตัวหนึ่งผมลิขิต
ขอเก็บตรงนี้ห้องเก็บมา
ไม่แม็กเวทไม่เจม
มันมันเพิ่งคิดมาพี่
เจมแม็กเวทมาดิ
ต้องแม็กมาเลยพี่
โอ้ยน้องตายเลย คนหมอบอยู่พี่
อุสเซ
เฮ้ยสวย
เจมแม็กเวทไม่เจม
เอามามามาเก็บไปเก็บไปเก็บจริงแล้ว
ของของผมพี่
พวกพี่
หลังมันดิดหมาเปล่าวะ
น่าจะดิดมาทางพวกมันผ้าเล็กๆเปล่า
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยเหี้ยเวสนั้นเกิดเวสนั้นเกิด
น้าเข้าอ่ะ
เวสนั้นเกิดเวสนั้นเกิดความวิกฤตอ่ะ
ไม่ใช่เกมไม่ได้ผมไม่ติดยิงเลย
เดี๋ยวกูไม่ได้เอาปืนลง
มันอยู่ไหนพี่
อยู่อยู่ยังอยู่สองตัว
เข้าอยู่กี่ตัวนะต้น
สอง
เป็นดีเอ็กต้องชุดใหญ่เป็นยาดีเอ็กกูไม่ตาย
เกมระวังไอ้บ้านหนึ่งไอ้นี่นะไอ้แคนบ้านหนึ่งยังอยู่ข้างล่างพี่ใครใครอยู่ต้นไม้อะพี่เกมปะ
เออ
เกมในเกมคอยยิงเอ้ยไอ้เกมนี่มี แก๊สพี่พี่เกมข้างล่างพี่เกมต้นไม้ใหญ่อะ
เออพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
แบทอะ
เจมรอมาดิเจม ตัวหนึ่งพี่กระโดดยิงหลังเลย
โอ้มันไม่ตายวะ
แตกไหม แตกเจมมันแตก
สวยพี่เกมสวยสวย
พี่แป๊บนึงมันมีสองตัว แตกโก้แตก
สวย
เก็บเวทก่อนนี่อ่ะ
เกตมันนะพี่
เออเก็บเวทมันก่อน
เฮียยิงไม่ตาย
อะไรพี่
โอ้ละ
โอ้ดิไอไอโคตรรวยสองปรึกเหี้ย
ใคร
เวสรวยสัตว์
พี่พี่ทำแล้ว พี่เอาโหลดอยู่พี่ลงลงยูทูบอยู่
ไปพี่พี่เกม